มี คดีอื่นนะ แต่ถามว่าคดีนี้มีไหมไม่รู้ แต่ถามว่ามีพิรุธไหม มันมีพิรุธจากพฤติกรรมของคนบนเรือเองนั่นแหละที่ทำให้มันน่าสงสัย
อืม เออ
นะแต่ความน่าสงสัยนั้นจะเอาไปปักปำว่ามันคือการฆาตกรรมไม่ได้อีก มูลเหตุจูงใจของการฆ่าคืออะไรก่อน ก็ตอบไม่ได้ วัตถุที่ใช้ในการฆ่าคืออะไร ก็ยังไม่เจอ นี่นะครับ
แล้วทำไม DSI รับสืบสวนคดีนี้ ถ้ามันไม่มีเหตุอะไรเลยที่แบบดูแล้วมันจะเป็นถ้ามันเป็นแค่อุบัติเหตุปกติคนหล่นเรือทำไมระดับกรมสอบสวนคดีพิเศษต้องรับสืบสวนคดีนี้
ผมมองว่าอย่างนี้ครับDSI เนี่ยท่านมีอำนาจของเขานะว่าจะรับหรือไม่รับ ไม่รับเลยโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยแล้วก็บอกไม่รับเลยอย่างเงี้ยก็ได้ หรือ เฮ้ย มันยังมีมันเป็นคดีข่าวดัง มันมีข้อเท็จจริงที่สลับซับซ้อนมันมีเจ้าหน้าที่หลายๆภาคส่วนที่เข้ามาเกี่ยวข้องดังนั้นจึงต้องใช้เวลาในการสืบสวนสอบสวนในเชิงลึกในเชิงลับ นะครับ จะดีกว่า
3 ปีมาแล้วมันจะไปเก็บอะไรอีก
อันนี้ผมไม่รู้แต่ในทางเทคนิคอ่ะมันผมว่ามันน่าจะปรากฏหลักฐานอะไรได้หมดมั้งเอ้ยคุณดูสตรีแห่งขุนเขาเด้20 ปีก็ยังตามจับเห็นปะล่ะ
อันนั้นมันทำคดีมาเสร็จแล้วแล้วมันแค่มีหมายจับแล้วมันหนีอยู่ อันนี้มันจะตัดสินอยู่แล้ว
ใช่ไหมอันนี้ผมก็เลยบอกว่าถ้ามีพยานหลักฐานใหม่ถ้ามีพยานหลักฐาน ที่ปรากฏขึ้น ใหม่และยังไม่ได้อยู่ในสำนวนอันนี้น่าสนใจ ก็ต้องรอดูฮะเราเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายแหละ
หมายถึงว่ามันจะมีพยานหลักฐานอยู่ๆมันจะโผล่ขึ้นมาจากหนองน้ำโผล่ขึ้นมาจากแม่น้ำเจ้าพระยา
เป็นไปได้อาจจะมีพยานที่ไปตกปลาแถวนั้น
แล้วเจอขึ้นมา
ไม่ใช่เจอเขาเจอตั้งแต่3 ปีที่แล้วแล้วแต่เขาไม่ได้มาให้ตำรวจ
ถ้าเจอวันนี้ล่ะ
ถ้าเจอวันนี้เหรอเจอวันนี้ก็ได้นะแต่ถ้าเกิดมันต้องเกิดขึ้นตั้งแต่3
เออ
ปีที่แล้วนะ
ต้องไปตรวจคาร์บอนไหม
คุณ คาร์บอนมันไม่ได้เป็นยิงปืนกันฆ่ากันเคสนี้ต้องตรวจเลือด
อืม ตรวจโห
ตรวจ
3 ปี
เอ้ยคุณไม่เคยคือ DNA มันอยู่นาน
3 ปีแล้วนะ
คุณนี่เล่าให้ฟังมีคดีหนึ่งที่มันฆ่ากันในห้องน้ำนะ ล้างเกลี้ยงเลยนะ ล้างหาคราบเลือดไม่เจอเว้ย ทำไงอ่ะ เขาต้องไปเรียกนิติเรียกฝ่ายพถมาฝ่ายพถมาเสร็จปุ๊บเขาใช้เครื่องเว้ย
อ่าอ่า
ไม่ยิงที่พื้นนะครับเขาใช้อินฟราเรด ยิงข้าง
ผนัง
ผนังเลือดแม่งกระเด็นเลยกระเด็นติดผนังได้เลือดก็ได้คราบเลือดจากข้างผนังนั่นแหละเอาไปยืนยันว่าเฮ้ยมีการฆาตกรรมกันในห้องนี้จริง
นี่มันเคส
หมอฆ่าหมอ
มันเคสเหมือนกับคนญี่ปุ่นที่หั่นคล้ายๆกัน
นี่แหละเนี่ยเห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอาจจะคิดว่าในตอนนี้เขาทาง DSI อาจจะ เอาเครื่องไม้เครื่องมือไปตรวจไปจับไปหาไปสแกนแบบนั้นหรือเปล่าแต่สแกนบนเรือไม่เจอ
แล้วทำไม3 ปีที่แล้วไม่ทำ
เอ้ามันเป็นคดีพิเศษไหมล่ะ
ไอ้ตอนนั้นเขาสืบเขารับสืบเหมือนกันนะมีคนไปร้องเหมือนกัน
ผมไม่รู้ว่าเขาสืบตรงไหนบ้าง ก็อย่างที่ผมบอกไงเขาเป็นคดีดังอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเจ้าที่เขาเลยจะปัด ปฏิเสธรับทำโดยที่ไม่สืบสวนสอบสวนก่อนหรือไม่เสาะแสวงหาข้อเท็จจริงก่อนนั้นมันก็คงจะ ไม่ได้เพราะเป็นคดี ที่มีประชาชนให้ความสนใจเยอะจำต้องให้ความยุติธรรมกับทุกฝ่ายแบบนี้หรือเปล่า
พี่เจมส์แปลกใจไหมเขาสั่งสืบคดีแตงโมหลังจากผ่านมา3 ปี
ไม่สงสัยอะ
เป็นเรื่องปกติไหม
เรื่องปกติ
ที่เราจะเห็นแบบนี้
ไม่ถ้า เอาในความรู้สึกผมนะถ้าไม่ดังก็คงจะไม่ทำอย่างเงี้ย
ทำไมมันต้องดังแล้วถึงจะสืบ
เอา คุณเคยเอาแล้วคุณพาผู้เสียหายไปร้องสื่อทำไมอ่ะ
กระแสสังคมให้ราชการขยับตาม
ก็นั่นแหละครับ มันผมไม่อยากใช้คำว่าอะไรนะ การทำงานต้องขับเคลื่อนด้วยการด่าการถูกด่าอย่างเงี้ย มีคนชอบพูดอย่างนี้นะ ประมาณนั้นแหละ ครับมีเยอะแยะ นะที่เขาแบบว่าเอือมระอากับระบบของเขาเหมือนกันนะระบบที่พอทำสำนวนเสร็จแล้ว เฮ้ย ลูกพี่มาบอกว่าไม่ใช่ต้องแก้ไข แบบนี้ก็เยอะนะสังเกตได้ง่ายคือกรณีที่มันมีการยิงตัวตายอ่ะเพราะมีคนสั่งให้รื้อสำนวนอะไรเงี้ยแล้วฆ่าตัวตายเลย นะวันนี้สิ่งที่ได้ประโยชน์คือการดูอย่างมีสติแต่ถ้า สติคุณจะ มันจะผิดไปทันทีเลยถ้าคุณดูโดยใส่อารมณ์ลงไปแล้วคุณก็เผลอพิมพ์อะไรก็ไม่รู้ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเขาเสียหายเขาใช้สิทธิ์ฟ้องศาลได้นะ
เนี่ยเขาดูคลิปพี่เจมส์วันนี้เขาด่าได้ไหม
ใคร
เขาด่าทนายเจมส์ได้ไหม
ด่าใคร ด่าผมว่าเต็มที่เลยครับผมบุคคลสาธารณะครับเต็มที่เลย ไม่ว่ากันเพราะว่าอย่างนี้ฮะผมบอกก่อนหนึ่งผมพูดหลักความจริง ผมพูดหลักกฎหมาย นะครับอันที่สามก็คือผมเป็นบุคคลสาธารณะผมย่อมต้องถูกวิพากษ์วิจารณ์เป็นเรื่องปกติ คุณจะเค คุณจะคอควายเรื่องของคุณอะ รณรงค์ณวันนี้ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนดังนะแล้วเรากลัวการถูกด่ากลัวการวิพากษ์วิจารณ์ก็ไม่ต้องมาเป็น ไปอยู่ทำเงียบๆเลยไม่ต้องมาเป็นคนดังนะครับพอเป็นคนดังแล้วมันก็ต้องถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องปกติครับไม่มีใครถูกด่าจนตายนะ มีแต่เราเนี่ยผูกคอตายเองอะ ผมให้หลักการแค่นี้
ขอบคุณพี่เจมส์มากครับสำหรับคดีแตงโมขอบคุณครับ
ครับยินดีครับสวัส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 ดีครับ